สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับรายการ Pummi Channel นะคะ ตอนนี้นะคะปุ๋มอยู่ที่ Outlet Amsterdam นะคะนี่นะคะเห็นป้ายไหมคะด้านข้างหลังปุ๋มนะคะ เดี๋ยวปุ๋มจะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดิน Outlet นะคะ ที่นี่นะคะเพิ่งเปิดได้ประมาณสักสองปีนะคะ ก่อนโควิดจะมานะคะ แล้วก็ปุ๋มยังไม่เคยมานะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ เกือบสิบเอ็ดองศาปุ๋มก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเดินนะคะ ไปช็อปกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ๋มเข้ามาด้านในนะคะ เพื่อนๆก็จะมีร้านขายเยอะแยะมากนะคะ นี่เต็มไปหมดมี puma นะคะ มีหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็วันนี้ค่อนข้างเงียบนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อนะคะ ร้านค้าเยอะมากแล้วก็เงียบมากนะคะ นี่ขนาดบ่ายสามโมงค่ะเพื่อน ดูด้านหลัง นี่ไม่มีคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินต่อกันนะคะ ว่าเราจะช็อปอะไรบ้างตามเลยค่ะ เพื่อนกระเป๋า Guess ลดราคานะคะ ใบนี้นี่ไม่กี่บาทเองนะคะ สามสิบกว่ายูโรสวยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ ของ Guess นะ หนึ่งร้อยสิบเก้ายูโร นี่เพื่อนๆผมอยู่ในโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนขายของอันนี้ดูรองเท้า คู่ละเจ็ดสิบเก้ายูโรนะคะ แล้วกระเป๋า นี่สวยมากเลย ราคานะคะ ก็ เจ็ดสิบเก้ายูโรไม่ลดนะ ถ้าจะลดต้องอยู่อีกโซนหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่สีแดง นี่ก็ห้าสิบห้ายูโรนะ ของลดเยอะมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็น่ารัก คอลเลกชันใหม่ อันนี้ราคาประมาณ หกสิบห้ายูโรนะคะ เดี๋ยวดูต่อ อืม ของเยอะมาก นี่เต็มเลย เลือกไม่ถูกอะเพื่อนของเยอะนะคะ ผมจะดูของต่อนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศด้านในของ Guess นะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีไซส์ปุ๋มนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวปุ๋มจะไปเดินร้านอื่นต่อนะคะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ปุ๋มอยู่ในร้านกาแฟชื่อ Anna and Max นะคะ แล้วก็ปุ๋มได้สั่งนะคะ coffee นะคะ แล้วก็เค้กนะคะ ส่วนแฟนปุ๋มนะคะ ได้สั่งเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ขนมปังนะคะ แฮมนะคะ ก็อันนี้หน้าของแฟนปุ๋มนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีแฮมชีสด้านใน แล้วก็จะมีซอสให้นะคะ แล้วก็กาแฟของนางนะคะ ก็แบบน่ารักมากเพื่อนๆดูกาแฟ นี่ เราก็จะเทใส่แก้วแบบนี้นะคะ หน้าตานะคะ ดูจะเป็นด้านในนะเพื่อนๆนี่ค่ะ ส่วนของปุ๋มนะคะ ของปุ๋มจะเป็นอิตาเลียนชีสเค้กนะคะ ใส่สลักโลมนะคะ เพื่อนๆ คือร้านน่ารักมาก แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ คนค่อนข้างเงียบนะคะ แล้วก็กาแฟปุ๋มนะคะ กาแฟลาเต้นะคะ เพื่อนๆ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ คือเป็นวันจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นช่วง outlet แล้วก็คนนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวปุ๋มจะชิมนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ เค้กร้านนี้ อืม ดูเนื้อชีสของเขานะเพื่อน ขอโทษนะแสงไฟมันอาจจะนี่นะ อืม อร่อยมากเลยเพื่อน กลิ่นหอมของชีสนะคะ แล้วก็ความหวานของมะนาวนะ แล้วก็มีสลักลมนะใบนะ อร่อยมากเพื่อน แล้วก็เรามาชิม ผมสั่งคาเฟ่ลาเต้นะคะ coffee ใหญ่มาก แก้วใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าไงนะคะ ขอตัวไปดื่มกาแฟกับรับประทานของหวานวันนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปช็อปกันต่อว่ามีไง ทำไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะของที่ช็อปได้นะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วค่ะ ปุ๋มมาตั้งแต่บ่ายสามโมงค่ะเดินมาสามชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตอนนี้ร้านค้าก็ปิดหมดแล้วนะคะเอออยากจะบอกว่าใครที่จะมาเที่ยวนะคะที่นี่นะคะ Outlet Amsterdam นะคะเออนั่งรถจาก Amsterdam มาประมาณสักสามสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีโดยรถไฟนะคะ ก็ ขอแนะนำว่าของถูกจริงนะคะ แล้วก็ลดราคาเยอะมากค่ะ ผมได้ของในราคาถูก ก็วันนี้ช็อปไปเกือบสองร้อยยูโรแต่ว่า ได้ของที่ต้องการเยอะและถูกกว่าในตัวเมืองด้วยนะคะ ก็ ใครนะคะที่มาท่องเที่ยวนะคะ ขอแนะนำนะคะว่า ช็อปที่นี่นะคะเอ่อได้ของดีๆเยอะนะคะ แล้วก็เอ่อมีทั้งร้านอาหารนะคะ มีทั้งขนมนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ๋มด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย